ครับ เช้านี้เหมือนกันนะครับ มาร่วมกันนะครับ เห็นนะครับอัดบรรจุเรียบร้อยแล้ว ถังเปล่า สิบหกจุดศูนย์ ใส่น้ำหนักไป สิบห้า กิโลเป็น สามสิบเอ็ดจุดศูนย์ เดี๋ยวเราจะ คิว ซี กันภายในก่อนนะครับ โดย คิว ซี Man ดูนะครับ เชิญครับ ฤทธิชัย คิว ซี Man เป๊ะครับ เห็นไหมครับ นี่คือข้อดีระบบดิจิตอลนะครับ เห็นไหมครับ ที่เคลื่อนนิดนึงอาจจะเป็นเรื่องลมเรื่องอะไรนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้ว นะครับ สำหรับแก๊สหุงต้ม พี พี แก๊สโดยโรงบรรจุก๊าซหุงต้ม WEC จังหวัดแพร่ ไม่โกงน้ำหนัก ไม่โกงราคา ไม่โกงคนแพร่ และประชาชนที่ใช้ พี เอ พี แก๊สด้วยกัน ขอบคุณครับ